วันนี้มานอนโฮมสเตย์กับชาวบ้านที่กัมพูชานะคะทุกคน
อ่าคือละห้าร้อยเองเหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย
ต่อสองคนนะ
ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วก็รวมที่พักแล้ว
ใช่ อันนี้จะเป็นทางเข้าโฮมสเตย์ของเรานะคะ
ไม่รู้เลยที่พักจะเป็นยังไงเนี่ย
เหมือนจะหลงทาง
<laughs> เราจะลองถามตรงนี้หน่อย
จุมเรียมซัว
Family Bat Cave
Family Bat Cave
Homestay อ๋อ
ไม่เลยนะ
Thailand
ใช่ไทยแลนด์
<laughs> โอเค អរគុណ โอเค อาดาว អរគុណច្រើន
ไปทางนู้น แล้วก็อ้อมไปใช่ไหม เอออ้อมไป โอเค
<laughs> โอเค
ออกุญจรัน
អរគុណច្រើន
พี่เขาบอกทางน่ารักมาก เราใช้ภาษาแบบ <laughs> เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง อ๋อ ทางนี้ นี่เลี้ยวนี้
ดูก่อน
ใช่แหละลุง
ใช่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 
ฉันว่าใช่แหละ มาถูกแล้ว
โอ้โห ตาเข้าไอโฮมสเตย์เรา
มันเป็นปลาบางทีเขาพายมาตอนนั้นหรือเปล่าลุง
ใช่ เขาได้ออกได้บ่เนาะ
ที่พักรับโฮมสเตย์ลับๆ
โฮมสเตย์ลับ
อยู่ที่กัมพูชาค่ะ
ๆ มาดูนะจะเป็นยังไง
ลับจริงๆ เขาปลามากค่ะ
อ๋อ นี่จริงด้วยมันมาได้ เออ ถึงแล้ว นี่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 ตรงนี้แหละ
ถึงแล้วใช่ไหม
ถามมาดู
จุมเรียมซัว Family Bat Camp Homestay โอเค
โอเค
โอเค ว้าว มาถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เป็นที่พักแบบโฮมสเตย์นอนกับชาวบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องกันค่ะ
อ่า
เฮ้ย เป็นแบบบ้านๆเลยนะ
นี่ครับเป็นบ้านแบบนี้เลย
อ๋อ toilet
Toilet โอเค อ๋อ นี่เป็นเป็นบ้านแบบนี้ทุกคน
นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
นี่
นี่เป็นบ้านแบบนี้
อันนี้โฮมสเตย์แบบที่เราจองมา
อุ้ยลุงมีที่นอนแบบเป มีเปให้นอนเล่นด้วย
อยากไปดูห้องอ่ะโหทุกคน <laughs> นี่ครับโฮมสเตย์ที่กัมพูชา จะเป็นยังไงเอ่ย
นี่
อ๋อ นี่นี่นี่ เฮ้ย ทุกคน นี่ดาว
มาค่ะ อันนี้ห้องของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องจะเป็นยังไง
นี่ครับโฮมสเตย์ชาวบ้านนะครับ อยู่ที่กัมพูชานะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่พัตตาบองนะครับ เราจะมานอนโฮมสเตย์แบบนี้
อากุญจรัน
อ๋อ
นี่ลุง
ว้าว นี่ครับ
นี่
เป็นห้องแบบนี้
ห้องแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยเขามีผ้าห่มให้ด้วย เป็นที่นอนอย่างดีเลยนะเนี่ยแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
อันนี้เป็น ที่นอนเราวันนี้ เฮ้ยบ้านๆมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็น ใช่ เนี่ยคือแบบนอนกับทองกับไอไอไอแยมกับน้องเจยเลย
เออ ไอแย้ม นี่ครับ มีมุ้ง มีอะไรนะ มีหน้าต่างตรงนี้ อ่า
นี่ ข้างนอกก็มีพัดลมให้ด้วยนะ แล้วก็มีเปล้ให้นอนตรงนี้ด้วย
โอ เออ
นี่นั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วย นี่
How much
เขาไม่รู้
ปอนปอนมันอ๋อ wife for you uh, your husband อ๋อ โอเค โอเค โอเค
โอเค
អរគុណ ច្រើន អរគុណ ច្រើន ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้าง
ออกุญจรัน
เฮ้ย ชอบตรงนี้มากเลยดาว
นี่อูเห็นปะ
ลองนั่งดิ เออ
ขับรถมาเหนื่อยๆบอก
เรานี่เหนื่อยครับผม <laughs> มาเดี๋ยวไปเดินเล่นตรงนั้นอู้นี่ครับ เป็นโฮมสเตย์ชาวบ้านนะ เนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรนะพระตะบอง
พัตตาบอง
อ่า
กัมพูชา อันนี้จะเป็นแบบห้องใหญ่หรือเปล่านุ
อ่าเป็นแบบห้องคอตเทจหลายเตียงดาวอันนี้ห้องหลายเตียงนี่ครับบรรยากาศเฮ้ยชอบมากเลยอะเนี่ยดาว
บอก
หลังนี้นอนแบบข้างล่างนี่เลย
นี่ถ้าใครถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนเขามีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่นี่
เนี่ย มีห้องน้ำให้อันนี้จะเป็นฝั่งผู้ชาย
นี่นี่ครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะอุ้ยนี่ครับบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยมานอนโฮมสเตย์ของชาวบ้านนะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูที่พักเรานะที่เราพักวันนี้
หกหมื่นเรียว
ราคาหกหมื่นเรียวประมาณกี่บาท
ห้าร้อยบาทห้าร้อยสิบห้า
เฮ้ยคืนละห้าร้อยเองเหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย
ต่อสองคนนะ
อ่า
รวมอาหารเช้าด้วย
ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วก็รวมอะไรนะไอ้ที่พักแล้ว
ใช่อันนี้อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะคะหกหนึ่งหนึ่งจุดห้าใช่ไหมเราแลกมาใช่
อ่า ใช่